Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะ มาเช็คพลังงาน random นะคะ ถึงเขาคนนั้น คนที่คุณรัก คนที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้นะคะ พลังงานเขาเป็นยังไงบ้าง ไพ่อยากสื่อสารอะไรเกี่ยวกับเขาบ้าง หรือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเขาและคุณบ้างนะคะ เราลองมาดูเพื่อเป็นแนวทางเป็น guideline นะ พลังงานอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องตรงกับทุกๆคนทุกๆพลังงานนะ เพราะมันเป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งทั้งสิ้นนะคะ ถ้าอยากรู้ดวงตัวเองต้องไปดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นการดู random พลังงานก็อาจจะบางคนเนี่ยแทบจะไม่ตรงเลย แต่บางคนก็ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ถ้าใช่ดูต่อ ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านนะ มาดูพร้อมกันค่ะ ฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์ เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กอบด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามกันยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ จะได้ไว้ดูรับพลังงานบวกๆกันนะ มาดูกันค่ะ ฝากไปดูคลิปย้อนหลังด้วยนะคะ ก๊อฟจะลงคลิปวันละสองคลิปนะ เช้ากับมืดนะคะ สองโมงเช้า แปดโมงเช้ากับสองทุ่ม The Moon ค่ะ ใบแรก ใบแรกก็นั่งคอตกมาเลยนะคะ Hangman ยึดติดผูกติด เหงา เศร้า ซึม ไม่ชัดเจน เครียด กังวล นะคะ Devil ลืมไม่ได้ ผูกพัน ผูกมัด พันธนาการ แม้แต่ยามส่องกระจกยังเห็นเป็นหน้าคุณลอยติดตามไปอยู่เลย นะคะ เหมือนเขามีพลังงานความคิดถึงคุณมากเลยนะ สองถ้วย Devil ก็เป็นพลังงานไพ่ที่เหมือนกับแบบว่า ไม่สามารถที่จะเอาความรู้สึกนึกคิดอะไรต่างๆ เอาออกจากเรื่องราวเกี่ยวกับคุณได้นะ พลังงานเขาค่อนข้างยึดติดผูกติดกับคุณมากเลยนะคะเนี่ย มีพลังงานของความรัก ความคิดถึง ความโหยหา ความอาลัยอาวรณ์ปะปนกับความเศร้าเนาะ เดี๋ยวลองเปิดดูซิว่ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะมีบ้างแหละ The Star นะคะ ความคิดถึง คิดถึงมากเลย อันนี้ไง มาแล้ว สิบดาบ น้ำตาตกมาเลยนะคะ เด็กถือเหรียญ ไนท์ถือถ้วย หนึ่งถ้วยนะคะ Lover อืม เก้าดาบ เครียดนะคะ เครียดหนักเลย คือที่เครียดนี่ไม่ได้ว่าเครียดอะไรหรอกนะ เครียดเพราะความคิดถึงมาก นะคะ คิดถึงหนักมาก แล้วก็อาจจะเครียดเพราะมีปัญหากันด้วยแหละ พอมีปัญหากันปุ๊บก็ เป็นที่มาเป็น เป็นการนำพาการที่คุณทั้งคู่กลายเป็นต้อง เอ่อ มีการนิ่งใส่กันเงียบใส่กันหรืออยู่ในจุดที่ไม่ค่อยเข้าใจกันอยู่ก็เป็นไปได้ แล้วก็ทำให้มีเกิดความเศร้า นะ พลังงานคุณกับเขาค่อนข้างที่จะยึดติดผูกติดกันมากๆเลยนะ โดยเฉพาะ เขาอะ เขายึดติดกับคุณนะ คุณดูไพ่ แฮงแมนสิ เหมือนเขาไปไหนยังไม่ได้อะ ไปไหนไม่รอดอะ เหมือนคนที่ยังไปไหนไม่รอด นะคะ ยังผูกมัดตัวเองไว้กับคุณอยู่เลย ยัง ยังมีภาพ คุณมาลอยวนเวียน นะคะ อยู่ในความทรงจำ อยู่ในจิตใต้สำนึกตลอดเวลา ไม่ว่าจะยามหลับยามตื่น ยามเดิน ยามเหิน ยามทำอะไร นะคะ ตลอดเวลา แล้วแน่นอนว่า สิบดาบมา สิบดาบ เก้าดาบ ฟุ้งซ่านนะ เครียดนะคะ ฟุ้งซ่านเครียดจนแบบเหมือนคนที่ นอนไม่หลับ นะคะ มีความกังวลนะ แล้วก็เหมือนกับ คนที่มีทั้งความคลั่งรัก มีทั้งความ โหยหา มีทั้งความเศร้า มีทั้งความทุกข์ มีทั้งความเจ็บปวด Lover มานะ เป็นไปได้ว่า สถานการณ์ความรักของคุณ บางคนก็คือเป็นคนรักกันนั่นแหละ นะคะ เป็นคนรัก เป็นคนที่ มี commitment กันแล้ว หรือมีสถานะกันแล้ว บางคน เป็นรักทางเลือกนะคะ บางพลังงานเป็นความรักที่ กำลังศึกษาดูใจ กำลังเรียนรู้กันอยู่ นะ แล้วบางคนความสัมพันธ์ก็ไม่ชัดเจนสักที นะคะ คลุมเครือ นะ อยู่ด้วยกันสองคนก็คือคนรัก แต่พอเวลาออก ข้างนอกสู่สายตาประชาชีก็ไม่เปิดเผย นะคะ บางพลังงานนี่เหมือนกับแบบ ต่างคนต่างมีความสุขเติมเต็มให้กันและกันมากมายเลยเวลาแบบ รักกันนะคะ คู่นี้ก็มีความรักที่ค่อนข้างแบบ ผูกพันกันมากๆนะ ทั้ง Lover ทั้งสองถ้วย เป็นความรักที่รู้สึกแบบ ทำไมรักจังเลยอะ ทำไมเจอคนคนนี้แล้วรู้สึกแบบ ใช่เลย คนนี้ใช่เลยอะไรประมาณนี้ ตั้งแต่เหมือนรักแรกพบอะนะคะ แต่ก็เป็นสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ทำให้เครียดกันไม่ใช่น้อย ทั้งรักทั้งทุกข์ ยิ่งรักมากก็ยิ่งทุกข์มาก ยิ่งเสียใจมากขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าหน้าไพ่เป็นเหมือนกับตอนเนี้ยโอเคล่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ใดที่กล่าวมาอ๋อแล้วก็ Hangman Hangman ก็เป็นไปได้ความสัมพันธ์ที่หยุดชะงักหยุดนิ่งกันไป นะคะ หรือมีการยุติความสัมพันธ์กันไปก็ได้นะ พลังงานเหล่านี้คือที่ก็พูดขึ้นมาก็คือมีในในเรื่องราววันนี้ทั้งหมด สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเกี่ยวกับเขาก็คือว่า คนคนนี้เขากำลังคิดถึงคุณนะ ถ้าคุณผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ นะ อยากให้คุณรู้ว่าเขาค่อนข้างที่จะมีความคิดฟุ้งซ่านเว่นเว้อ นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างในหัวสมองเขาบางคนน้ำตาตกในด้วย ไม่รู้ว่าคุณมีปัญหาอะไรกันที่เหมือนกับ รอการเริ่มต้นใหม่ไหม นะคะ หรือรอการที่ เขารอการกลับมาของคุณ หรือคุณรอการกลับมาของเขา หรือความสัมพันธ์อ้อลืมบอกไปมี Devil กับ Lover มา อาจจะมีตัวแปรอื่นเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์ด้วย นะคะ ที่ทำให้ความรักของคุณมันเลยยังกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ดู ผสมปนเปกับความเจ็บปวด นะคะ รักมากเจ็บปวดมากเหลือเกิน แล้วก็ไม่อยากที่จะสูญเสียกันไป เขาก็ยังคงอยากที่จะผูกมัดคุณ เขาค่อนข้างคลั่งรักคุณนะ แล้วเหมือนเขาก็อยากผูกมัดคุณทั้งตัวและหัวใจมากๆเลย นะคะ อยากมัดตรึงคุณไว้อะ คือเขาไม่รู้หรอกว่า เขาจะสามารถที่จะประคับประคองความรักให้มันดีได้แค่ไหน เขารู้แค่เพียงว่า ทำยังไงก็ได้ เพื่อที่จะให้คุณอยู่กับเขาในชีวิตเขาแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ เพราะเขารู้สึกว่า ถ้าเขาไม่มีคุณน่ะ เขาอยู่ไม่ได้นะ ถ้าเขาไม่มีคุณ เขาไม่มีความสุขแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ นะคะ เขารู้สึกว่าการมีคุณในชีวิตอะ คุณเป็น เป็นเหมือนกับแสงส่องประกายออร่าที่มาเติมพลังงานชีวิตให้เขาได้มีความสุข เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ทำให้เขาได้ยิ้ม ทำให้เขาได้มีเสียงหัวเราะ ทำให้เขาได้มีโมเมนต์นะคะ ที่มีช่วงเวลา romantic feeling กับคุณนะ หรือมีช่วงเวลาดีๆกับคุณ มันทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตเขามันมีคุณค่า มีความหมาย มีความสำคัญ ตั้งแต่มีคุณเดินก้าวเข้ามาในชีวิต นะคะ เขาค่อนข้างคาดหวังในตัวคุณมากๆ คาดหวังในความสัมพันธ์นี้มากๆ แต่ ดูเหมือนว่าสุดท้ายแล้วตัวเขานั่นแหละ ที่อาจจะเป็นคน ทำลายความสัมพันธ์นี้ให้มันเกิดปัญหาขึ้น นะคะ หรือทำให้คุณรู้สึกว่า มีความไม่มั่นคง ไม่มั่นใจในความรักครั้งนี้ นะ ว่ามันจะสามารถที่จะไปต่อไปรอดตลอดรอดฝั่งกันได้จริงๆหรือไม่ ก็เลยทำให้ พลังงานของเขาค่อนข้างคิดมากเหมือนกัน นะคะ คิดมากในแง่ ในแง่ที่ว่า หนึ่ง เขากลัวเหมือนกันนะที่คุณจะมี ช้อยส์ กลัวคุณจะมีตัวเลือก เพราะจากที่ดู The Star นะคะ กับ Devil คุณกับเขาก็น่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีโอกาสในการเลือกนะคะ หรืออาจจะมีใครเข้ามาสนใจคุณมากมายนะ มีคนเข้ามาพัวพันมาหยิบยื่นข้อเสนอให้คุณมากมายที่นอกเหนือจากเขา รวมถึงตัวเขาด้วยก็เช่นกัน บางคนอาจจะเป็นเขาที่เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ไม่ได้ขาดความรักหรือไม่ได้ขาดการที่จะมีคนเข้ามาหยิบยื่นความรักดีๆให้ตลอด แน่นอนแล้วความรู้สึกแบบเนี้ยมันทำให้เหมือนเขาอะมีความระแวงเหมือนกันนะ มีความหวาดระแวงคุณเหมือนกัน มีความรู้สึกว่าวันหนึ่งนะคะ ออร่าของคุณ ความดูดีของคุณ ความมีเสน่ห์ของคุณน่ะ มันจะไปเตะตาต้องใจ ถูกตาต้องใจคนอื่น แล้วกลายเป็นคุณไปนำบุคคลอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์หรือไม่ หรือคุณจะไปสนใจคนอื่นแทนที่เขาหรือไม่ ปกติหนึ่งถ้วยมันจะต้องมีถ้วยหนึ่งใบใช่ไหม แต่สำรับเนี้ยค่ะ หนึ่งถ้วยกลับมีถ้วยเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นคนคนนี้จริงๆแล้วเขาค่อนข้างอ่อนไหวนะ เขามีความเซนซิทีฟอยู่ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ กลัวเหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่กลัว คุณอย่าคิดว่าคุณกลัวเขาอยู่ฝ่ายเดียว เพราะจริงๆแล้วเขาก็กลัวคุณจะมีคนอื่นได้เหมือนกันนะ เพราะคุณเองคุณก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบสิ้นไร้ไม้ตอก ไม่ได้เป็นคนที่ไม่ได้มีโปรไฟล์ที่ดี คุณก็มีโปรไฟล์ที่ดีนะคะ ต่อให้คนคนนี้จะดูเป็นคนที่เป็นเหมือนกับหนุ่มสาวเจ้าสำราญ ดูเป็นคนที่อุ๊ยไม่ได้ขาดความรัก มีแต่คนปรารถนา แต่ขอโทษเถอะ ตัวเขาก็มีความกลัวคุณเหมือนกัน <laughs> นะคะ ในใจลึกๆเขาก็แอบกลัวคุณ แล้วโดยเฉพาะถ้าคุณกับเขามีปัญหากันอยู่ในตอนนี้ด้วยนะ นิ่งกันไป เงียบกันไป จบกันไป เลิกกันไป ทะเลาะกัน ไม่เข้าใจกัน คนคนนี้แอบเสียใจ บางคนเสียน้ำตา บางคนร้องไห้นะ เขาอาจจะทำคุณร้องไห้ คุณคงจะเสียน้ำตากับเขามาบ้างแหละ บางคนน่ะ นะ ร้องไห้เป็นสายเลือด จนคุณไม่มีน้ำตาจะเสียให้กับเขาแล้ว แต่ตอนเนี้ยคุณรู้ตัวไหมกลายเป็นคุณน่ะ ไปทำให้เขามีน้ำตาได้นะ คุณกลับกลายเป็นไปทำให้เขาทุกข์ ทำให้เขาเครียด ทำให้เขาไม่สบายใจกังวลได้นะ นะคะ คุณดูไพ่สิบดาบ คุณเห็นน้ำตาไหม ไหลพรากเลยเห็นไหมคะ คุณอย่าคิดว่าคนคนนี้ร้องไห้ไม่เป็นนะคะ เขาร้องไห้ได้ก็เพราะคุณเนี่ยแหละ เออ คุณทำให้เขาร้องไห้ได้อะ คิดดูแล้วกันว่าเขาแบบคลั่งรักคุณมากขนาดไหน นะ เหมือนคนที่ฟุ้งซ่านจนแบบสติสตังไม่ ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว คุณนึกออกไหม คิดนู่นคิดนี่คิดไอ้นั่น คือตัวเขาอะทำผิดกับคุณไว้เยอะ พอเวลาตัวเองทำสิ่งที่ไม่ดีไว้เยอะ ก็กลัวไงคะ นะคะ เหมือนคนที่มีชนักติดหลังอะ พอเวลามีคุณปุ๊บ กลัวว่าคุณจะทำเหมือนกับที่เขาทำกับคุณอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยเป็นธรรมดาที่เขาค่อนข้างที่จะมีความทุกข์วิตกกังวลนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่า ความสัมพันธ์คุณกับเขา ในช่วงระยะเวลา หนึ่งถึงสาม เดือนหลังจากนี้นะคะ ที่คุณมาเจอคลิปนี้จะเป็นยังไงกันต่อคะ ความสัมพันธ์คุณและเขาในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนนี้จะเป็นยังไงกันต่อ Emperor นะคะ King ถือถ้วย แปดไม้เท้า เอ่อ สามเหรียญ หนึ่งถ้วยนะคะ Strength นะ อืม ไม่ยอมกันน่าดูเลยนะ ระวังให้ดีนะคะ ระวังในเรื่องของความรู้สึกอารมณ์ที่มีความขุ่นมัวกันอะไรประมาณเนี้ย หนึ่งไม้เท้านะ หกถ้วยนะคะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ ชาริออต เป้าหมาย เป้าหมายของเขาคือคุณ เนี่ย ชาริออตเห็นไหม เขาเล็งธนูไปละ แต่ระวังในเรื่องของอารมณ์ความคิดคำพูดนะ นะ ระวังในช่วงมันจะมีเดี๋ยวคุณกับเขาจะมีการติดต่อสื่อสาร จะมีการคุย จะมีการนัดพบนัดเจอ จะมีการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมไปวาดภาพระบายสี ไปทานอาหาร ไปท่องเที่ยว ไปดูหนัง ไปฟังเพลงนะคะ ไปพักผ่อนหย่อนใจ หรือจะไปทำอะไรก็ตามแต่แหละนะคะ คุณกับเขาอ่ะ เดี๋ยวจะได้ใน หนึ่งถึงสาม เดือนเนี้ย หลังจากที่บางคนมีปัญหากันไปนะ ก็จะมีโอกาสที่จะได้รับการติดต่อการเริ่มต้นใหม่ การสื่อสาร หนึ่งไม้เท้ากับแปดไม้เท้า การติดต่อสื่อสารนะคะ การเริ่มต้นกันใหม่ การพูดคุย หกถ้วย การกลับมา support กัน สนับสนุนกัน สามเหรียญ หกถ้วย เห็นไหมคะ การกลับมาง้อคืนดีกัน การกลับมาขอโทษ การกลับมาแคร์กัน แคร์ความรู้สึกดีๆ ให้กันและกันนะคะ มอบความรักให้กันและกัน คิงถือถ้วยขยายกับไนท์ถือถ้วยนะคะ เด็กถือไม้เท้าแน่นอนว่าเขาก็จะมี inspiration กับคุณ เขาจะมีความรู้สึกที่แบบได้แรงบันดาลใจอยากที่จะมาสรรสร้างนะคะ เนรมิตนะ วาดความรักวาดฝันอันสวยงามกับคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่ให้ระวังนะคะ ให้ระวังนิดหนึ่ง ระวังการทะเลาะ ระวังการใช้อีโก้ การใช้อารมณ์นะคะ การไม่ยอม เพราะว่า Strength เขามาขยายกับ Emperor ด้วย ระวังในเรื่องของอีโก้ ไม่ว่าจะเป็นของคุณหรือเขา อาจจะทำให้คุณกับเขาทะเลาะกันได้ หรือมีการถกเถียงกันได้ เพราะการเอาชนะกัน เพราะฉะนั้นพยายามทำตัวเป็นน้ำใสไหลเย็นเข้าไว้นะ ถ้าคุณรู้สึกคุณไม่อยากมีปัญหาในความสัมพันธ์ หรือคุณรู้สึกว่าคุณอยากประคับประคองความสัมพันธ์ เดินไปด้วยกันอย่างมีความสุข คุณก็ต้องใช้พลังงานความใจเย็นเข้าหากันให้มาก แต่ก็คิดว่า หนึ่งถึงสาม เดือนเนี้ย ใครที่ความรักของคุณดีอยู่แล้ว สถานการณ์ความรักจะค่อยๆดียิ่งขึ้นไป จะดีกว่าเดิม จะมีการสนับสนุน จะมีการ support จะมีการเติบโตมากขึ้นนะคะ จะมีการดูแลเอาใจใส่ มีการแคร์กันและกันมากขึ้น มีการช่วยเหลือนะคะ แล้วก็แคร์ความรู้สึกทำอะไรเพื่อกันและกันมากขึ้น ความสัมพันธ์คุณจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้น เขาจะมีการวางเป้าหมายนะคะ ชีวิตรักกับคุณ เขาจะมีการวางแผนชีวิตรักกับคุณนะคะ ที่เหมือนกับแบบโอเคละ มันดูเหมือนอาจจะต้องมาทำอะไรจากการเริ่มต้นนับหนึ่งนับสองไปด้วยกันอะ แต่ก็คิดว่าความสัมพันธ์มันจะมีความมั่นคงได้ ถึงมันจะเริ่มต้นจากความรู้สึกที่โอเคมันยังไม่ได้ก้าวกระโดดก็เถอะ เพราะบางคนน่ะมันเหมือนกับว่าสูญเสียความรู้สึกไปแล้วนะคะ เขาทำลายความเชื่อมั่นในตัวคุณไปแล้ว ทำลายความรักที่คุณเคยมีให้เขาไปแล้ว แน่นอนการ การกลับมาคุยกันอีกครั้ง การกลับมาติดต่อกันอีกครั้ง มันเป็นธรรมดาที่บางทีจะให้เรามาแบบ โอ้โห ให้อภัยยอมรับได้ในพริบตาเลย บางทีมันก็ไม่ไหวเนอะ มันก็ต้องให้เวลากันนิดนึงอะไรประมาณนี้ เราโดนกระทำมาอยู่ดีๆนะคะ จะเข้ามาแบบหน้าตาเฉย มันก็ไม่ใช่ แต่สิ่งที่ดีคือการใช้เหตุและผลเท่านั้นเอง เพราะว่ามันมีไพ่ของการใช้อารมณ์กันอยู่ การพูดจาที่ไม่ดีใส่กันนะคะ แน่นอนว่าความสัมพันธ์คุณเห็นไพ่คิงถือถ้วยไหม ไพ่คิงถือถ้วยมีไพ่ถ้วยแล้วยังมีไพ่ตราชั่งอีกนะ มันจะเป็นความรักที่คุณกับเขาต่างคนต่างเติมเต็มนะคะ ด้วยความรักที่เท่าเทียมกันเป็นผู้ให้ผู้รับเหมือนกัน จากที่ผ่านมาใครคนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นคุณที่ทุ่มเทไปเถอะนะคะ ให้ไปเถอะ แต่ไม่เคยได้รับอะไรกลับมาอะไรประมาณนี้ แต่แน่นอนว่าใน หนึ่งถึงสาม เดือนหลังจากเนี้ย ความสัมพันธ์คุณนะจะมีช่วงเวลาที่คุณรู้สึกแบบ fulfill มีความสุขนะคะ ไปแบบสรรสร้างนะ วิถีความรักที่มันเป็นเส้นทางที่มีความสุข มีความสบายใจ มีความสบายกายอะ แต่ต้องลดอีโก้กันลงเท่านั้นแหละ จริงๆคุณกับเขามีความมั่นคงอย่างรากลึกกันมากเลยนะ Emperor คุณดูรากไม้สินะคะ มันมีโอกาสที่มันจะมั่นคงได้ ถ้าจิตใจคุณทั้งคู่มั่นคง แล้วก็ คุยกันโดยที่ไม่ใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลน่ะ ก๊อฟเชื่อว่าคู่ของคุณจะเป็นคู่ที่น่าอิจฉาอีกคู่หนึ่ง นะคะ ที่จะมีความรักที่น่ารักกระหนุงกระหนิง นะคะ มีทั้งความเข้าอกเข้าใจ มีทั้งความถ้อยทีถ้อยอาศัย ความเอื้ออาทร การเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์ต่างคนต่างมี passion นะ ต่างคนต่างรู้สึกว่า อยากวาดความรักครั้งนี้วาดฝันไปด้วยกัน นะคะ เด็กถือถ้วยแต่คุณดูนะ ถ้วยใบใหญ่กว่าตัว ตัว ตัวเด็กอีกอะ ความรักที่เขามีให้คุณ มันมากมาย อาจจะมากมายกว่าที่คุณคิด นะคะ บางทีสิ่งที่คุณมองเห็นเขาอะว่าเขารักคุณน้อยกว่าที่คุณรักเขา บางทีมันก็อาจจะไม่ใช่เนาะ แต่แค่เขาเป็น Emperor กับ Strength ไง เขาอาจจะเก็บความรู้สึก นะคะ เก็บอารมณ์ เก็บความรู้สึกไม่ให้แบบ คุณต้องรับรู้ว่าเขาคิดยังไง รักคุณมากแค่ไหน รู้สึก ผูกพันกับคุณแค่ไหน หลงไหลคลั่งไคล้เสน่หากับคุณมากเท่าใด บางทีเขาก็ไม่แสดงออก เขาอาจจะไม่อยากให้คุณเหลิงก็เป็นไปได้ นะคะ และนี่แหละก็คือ เอ่อ ความสัมพันธ์ของคุณที่จะเกิดขึ้นใน อีก สาม เดือนข้างหน้า หนึ่งถึงสาม เดือนเนี่ยที่จะเจอสถานการณ์เนี่ย นะคะ เดี๋ยวมาดู Oracle กันแป๊บหนึ่งนะ ดู Oracle กันค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไร Offer your love นะคะ การ ส่งความรักของคุณนะคะ การหยิบยื่นความรักหรือการ การแบบ ส่งมอบความรักก็ได้ Say you are sorry นะคะ คุณกับเขาเนี่ย เดี๋ยวคุณจะได้มีโอกาส กลับมาแบบแสดงความรู้สึกที่แบบเสียใจต่อกันน่ะ หรือแสดงความรู้สึกขอโทษ นะคะ ด้วยความจริงใจ นะ ต่างคนต่างขอโทษกัน เออ เธอก็ผิด ฉันก็ผิด ฉันก็รู้สึกตัว ฉันก็ เขาอาจจะขอโทษคุณ คุณก็อาจจะขอโทษเขา เออ ไม่เป็นไร ฉันก็มีส่วนผิดเหมือนกัน อะไรประมาณเนี้ย มันจะเป็นการเจรจาที่ดีอะนะคะ แต่ขอแค่เพียงว่าให้คุณส่งมอบความรักความรู้สึกที่ดี ไปให้กับคนที่คุณรัก หรือให้กับทุกสรรพสิ่ง นะคะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณรัก ไม่ว่าจะเป็นคนรักของคุณรอบข้างคุณ คนหรือสัตว์อะไรก็ตามแต่ นะคะ ส่งมอบความรัก แสดงความรัก หยิบยื่นความรัก นะคะ ด้วยความจริงใจไปให้เขา แล้วคุณก็จะได้รับความรักที่จริงใจกลับมาเช่นกัน แล้วคุณก็จะได้รับความขอโทษ คำขอโทษ ด้วยความจริงใจ ไพ่อยากจะบอกว่าขอให้คุณจงมีความเชื่อมั่นในตัวเอง ขอให้คุณจงมั่นใจว่าคุณน่ะ นะคะ เป็นคนที่เพอร์เฟกต์ที่สุดแล้ว เป็นคนที่ บางคนอาจจะมองตัวเองว่าฉันไม่ดีอะไรหรือเปล่า เขาถึงได้ทำแบบนี้กับฉัน ฉันไม่ดีพอหรือเปล่า บางคนโทษตัวเอง ไพ่อยากจะบอกว่าไม่ นะคะ อย่าโทษตัวเอง ขอให้จงเชื่อมั่น นะคะ ในความ ในความเป็นตัวของคุณ ในความเป็นสิ่งที่คุณเป็น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อ่า ความสวย ความงาม ความหล่อ นะคะ หรืออุปนิสัยใจคออะไรก็ตามแต่ ถ้าคุณมั่นใจว่าสิ่งที่คุณทำมันดีแล้วอะ ก็ขอให้คุณจงเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณแสดงออกไป นะคะ แล้วขอให้คุณน่ะมีความสุขอยู่กับความงาม อย่างธรรมชาติ ตามธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นความสุขในตัวคุณนะคะ ความสวยงามที่อยู่ภายในร่างกายคุณ จิตใจคุณ นะคะ หรือสิ่งที่คุณเป็นอยู่เนี่ย มันมีความงามตามธรรมชาติอยู่แล้ว ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ จงมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น หรือไพ่กำลังจะบอกว่าให้คุณไปโฟกัสกับความงามรอบๆตัวคุณนะคะ ที่มันเป็นความงามจากธรรมชาติตามธรรมชาติอะ ที่ไม่ได้สรรสร้างแต่งเสริมเติมแต่งอะ นั่นน่ะมันเป็นสิ่งที่ perfect ที่สุดแล้ว มัน beauty ที่สุดแล้ว ความเป็นธรรมชาติของคุณนะคะ เนี่ยแหละคือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก ต่อมานะคะ มาดู หัวใจดวงน้อย เขาเศร้านะคะ เวลาที่มีปัญหากับคุณ เขาเครียด เขาเศร้า นะคะ ตอนนี้เขาอยากแบบที่จะเคลียร์กับคุณ อยากที่จะทำอะไรดีๆนะคะ แต่เขาก็มีความไม่พร้อมอยู่เหมือนกัน แต่เขาก็กำลังเตรียมความพร้อมนะคะ บางคนห่างไกลกัน เขาอยากจะบอกว่าความห่างไกลอ่ะ ไม่สามารถที่จะพรากความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณได้ หรือว่าพรากเราสองคนไปจากกันได้ เขาแคร์คุณมากนะคะ ฉันแคร์คุณ แล้วเขาเองอ่ะ เขาไม่เคยเลือกลืมเรื่องราวในอดีตของเราสองคน นะคะ ที่เราทำสิ่งดีๆร่วมกันมา เขาเชื่อว่าคุณคือโชคชะตาที่นำพาให้เราได้มาเจอกัน เขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะ แล้วเขาก็คิดถึงคุณมากในเวลานี้ เขาขอโทษกับสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปแล้วนะคะ เขาจะแก้ไขทุกอย่างทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม เขาชอบคุณมากนะคะ ปลิวหล่นมา เขาเบื่อตัวเองมากเลยนะคะ ที่เขาเป็นคนที่บางครั้งไม่กล้าที่จะลงมือทำ ไม่กล้าที่จะตัดสินใจสักที เขายังคงเดิมกับคุณนะ ไม่เคยเปลี่ยนแปลง คุณมีค่าในสายตาเขาเสมอ เขาเฝ้ารอการกลับมาเหมือนเดิมของคุณนะคะ เขาขอโทษที่เขาเคยหลงผิดไป จากนี้เขาจะซื่อสัตย์นะคะ ต่อคุณ บางครั้งอ่ะเขาทุกข์ใจ เขาเจ็บปวดเสียใจนะคะ แต่เขาก็เก็บความรู้สึกนะ ไม่ให้คุณรู้ เขารักคุณเสมอนะ ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เขาอยากให้คุณกลับมาหาเขาได้ไหม เพราะคุณคือส่วนที่เติมเต็มในชีวิตเขาที่ทำให้เขามีความสุขในทุกๆวันนี้ เขารู้ว่าคุณอาจจะโกรธเขามาก แต่เขาก็อยากได้การให้อภัยจากคุณ เขาจะฝ่าฟันทุกอุปสรรคทุกปัญหา ทุกขวากหนามไปให้ได้ เพื่อที่จะสมหวังกับคุณ เขาแอบมองคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ เขามองคุณไม่เคย ไม่เคยคลาดสายตานะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้คุยกันก็ตาม เขาชอบรอยยิ้มของคุณนะคะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะต้องการอิสระ แต่ตอนนี้เขาไม่ต้องการแล้ว เขาตัดสินใจแล้วว่ายังไงเขาก็จะเลือกคุณ เขาจะกลับมาเหมือนเดิมกับคุณ ให้อภัยเขาได้หรือไม่นะคะ เขาถามคุณนะ ที่เขาเคยสับสนตอนนี้เขาไม่สับสนแล้วนะคะ เขามั่นใจแล้วว่ายังไงเขาก็จะกลับมาหาคุณนะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ข้อความที่เขาอยากบอกนะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ